คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ความสำเร็จสูงตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่สามของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ ซีรีส์นี้สนุกตื่นเต้นมีครบทุกรสชาติ ราวกับอ่านนิยายรักโรแมนติกดราม่า สลับฉากกับสงคราม ในการสร้างชาติอิสราเอลนะครับ โดยมีพระเอกของเรื่องคือกษัตริย์ดาวิด เขาเป็นผู้ชายตัวเล็กๆที่ยากจนเลี้ยงแกะในทุ่งหญ้าที่เมืองเบธเลเฮม แต่เขารักพระเจ้าและเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าที่สุดในยุคนั้น เขาเป็นนักดนตรีที่ดีดพิณได้ไพเราะมาก และเขาก็เป็นนักแต่งเพลงที่สร้างสรรค์บทเพลงมากมายในหนังสือสดุดีนะครับ สะท้อนถึงจิตใจที่อ่อนโยนของเขา ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นนักรบที่กล้าหาญ รวบรวมอิสราเอลเป็นปึกแผ่น ราวกับเจงกิสข่านนะครับ เขาเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง มีคนเก่งๆมากมาย อยากติดตามเขานะครับ และเขาก็ยังเป็นนักรักที่อ่อนหวานโรแมนติก จนสาวๆหลายคนหลงไหล แต่เขาก็มีจุดบกพร่องผิดพลาดหลายจุดที่เป็นบทเรียนให้คริสเตียนเราควรจะหลีกเลี่ยง เขาได้รับฉายาว่า ชายผู้ทำทุกสิ่งตามน้ำพระทัยพระเจ้า พี่น้องที่รัก ถ้าคุณติดตามซีรีส์นี้ไปทุกๆวัน จนครบ สี่สิบ วัน แล้วใคร่ครวญตามพระวจนะพระเจ้า ในพระคัมภีร์ หนึ่งและสอง ซามูเอล ไปเรื่อยๆทุกๆวัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจของคุณ ให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูง ไม่ใช่ประสบความสำเร็จแบบชาวโลกที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ แต่ในแบบคริสเตียน ที่ควรจะเป็น ตามน้ำพระทัยพระเจ้าครับ เฝ้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันที่หนึ่งซามูเอล บทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงสามสิบ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้นะครับ หลังจากที่พระเจ้าวางแผน organize ให้ดาวิดได้ไปเล่นพิณ ให้กษัตริย์ซาอูลฟัง เขาก็เป็นนักดนตรีแบบฟรีแลนซ์นะครับ เขาไปไปมามาสลับกับการเลี้ยงแกะที่เบธเลเฮม โอกาสเล็กๆแบบนี้จึงทำให้เขาได้มี โอกาสได้ใกล้ชิดกษัตริย์ มันก็ทำให้โลกทัศน์ของเขาเปลี่ยนไป ซึ่ง เดิมก็มีแต่ฝูงแกะและทุ่งหญ้า แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มได้เห็นอะไรแปลกใหม่หลายอย่างจากวังกษัตริย์ นี่ก็สะท้อนถึงการจัดเตรียมจากพระเจ้า และเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะนำทางเขาให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับสูงภายหลังนะครับ พี่น้องครับ ถ้าสมมติว่าคุณ ขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋อยู่ในตลาดทุกๆวัน แต่คุณเป็นคนที่ติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้ามาก และคุณมอบถวายชีวิตให้พระเจ้าใช้ตามน้ำพระทัยของพระองค์แบบดาวิด พระเจ้าก็จะสร้างโอกาสพิเศษแปลกๆเข้ามาในชีวิตที่น่าเบื่อซ้ำซากจำเจของคุณได้นะครับ อาจจะทำให้คุณได้เจอกับลูกค้าพิเศษ มาซื้อน้ำเต้าหู้กับคุณแล้ว ถ้าคุณบริการเขาด้วยความเอาใจใส่ ด้วยความรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คุณให้ความซื่อสัตย์เอาใจใส่ดูแลลูกค้าทุกทุกราย มันก็จะมีวันหนึ่งที่คุณอาจจะถูกยกระดับก้าวไปสู่ความสำเร็จสูง อย่างที่คุณคาดไม่ถึง แบบเด็กเลี้ยงแกะดาวิดนะครับ ดังนั้น ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณ แม้จะดูเหมือนเป็นโอกาสที่ ดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่านั่นอาจจะเป็นโอกาสหนึ่งที่พระเจ้าส่งเข้ามา เพื่อเป็นบันไดขั้นแรกที่จะนำคุณ ก้าวไปสู่พระพรยิ่งใหญ่ให้แก่คนอื่นได้ตามน้ำพระทัยพระเจ้าครับ พระเยซูสอนสาวกในมัทธิว บทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด ทำนองว่า ผู้ใดสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย ก็จะได้รับความไว้ใจให้ดูแลของมากขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับอย่าดูถูกโอกาสเล็กน้อย หรือพระพรเล็กน้อยที่ได้รับ เพราะถ้าคุณซื่อสัตย์ในการรักพระเจ้า รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง และให้ความเอาใจใส่ทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานมา พระองค์ก็จะไว้วางใจคุณและจะเพิ่มพูนสิ่งเล็กน้อยนั้น ให้คุณได้ดูแลของมากขึ้นครับ เพราะเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันต่อว่าพระเจ้าเปิดโอกาสอะไร ที่ใหญ่ขึ้นให้กับเด็กเลี้ยงแกะดาวิด โอกาสแรกคือโอกาสเล็กๆ นั่นคือพระเจ้าทำให้เขาได้เข้าไปใกล้ชิดกษัตริย์ซาอูล และเขาก็ซื่อสัตย์ทำหน้าที่ดีดพิณไม่บกพร่อง ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เล็กๆที่พระเจ้ามอบให้ ไม่เอาใจใส่จนเป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์ ถ้าเขาดูถูกโอกาสเล็กๆที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าก็จะไม่สามารถไว้วางใจมอบโอกาสใหญ่ตามมาได้ ซึ่งเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาคืบหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จระดับสูงครับ พี่น้องครับในเวลานั้นมีข้าศึกชาวฟิลิสเตีย มาตั้งค่ายประจันหน้ากับอิสราเอล และส่งแม่ทัพร่างยักษ์ชื่อโกลิอัทออกมาท้าสู้ คุณจำหนังสือกันดารวิถีได้ไหมครับ ชาวยิวไม่กล้าบุกเข้ายึดครองคานาอัน ก็เพราะที่เมืองกัตมีมนุษย์ยักษ์อาศัยอยู่ เจ้าโกลิอัทก็เป็นเชื้อสายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ยักษ์ที่เมืองกัตนี่แหละครับ เขาร่างใหญ่ตัวสูงถึงสามเมตร ในขณะที่ซาอูลก็จัดว่าตัวสูงนะครับ แต่ว่าก็ยังเตี้ยกว่า เจ้าโกลิอัทหลายเท่า แต่ว่า ในดินแดนฟิลิสเตียนี้คุณทราบไหมครับว่า มันก็คือดินแดนปาเลสไตน์ในปัจจุบัน ซึ่งก็มักจะทำสงครามกับอิสราเอลมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ พี่น้องที่รักในยุคสมัยนั้นเมื่อกษัตริย์สองประเทศทำสงครามกัน ก็มักจะส่งขุนศึกออกมาท้าสู้ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการล้มตายของทหารจำนวนมาก โดยจะคัดเลือกทหารที่เก่งที่สุดออกไปท้าสู้กับขุนศึกของอีกฝ่าย ในหนังตะวันตกของฝรั่ง จะเรียกว่าอัศวินนะครับ ส่วนในหนังตะวันออกของจีน ก็จะเรียกว่าขุนพล ถ้าคุณเคยดูหนังสามก๊ก ก็จะมีขุนพลที่เก่งๆคนหนึ่งชื่อจูล่ง ที่จะออกไปสู้กับขุนพลเก่งๆของโจโฉ ถ้าขุนพลฝ่ายใดพ่ายแพ้ ฝ่ายนั้นก็มักจะเสียขวัญแล้วก็ ล่าถอยกลับไปนะครับ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บรรยายถึงไอ้เจ้ายักษ์โกลิอัทชาวฟิลิสเตียเนี่ย ก็มาร้องท้าเป็นประจำทุกเช้าเย็นตลอด สี่สิบ วัน ฝ่าย กองทัพอิสราเอลก็หวาดผวาไม่มีใครกล้าออกไปสู้ด้วยนะครับ และในตอนนั้นก็มีลูกชายของเจสซีสามคน ซึ่งก็เป็นพี่ๆของดาวิด ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารในกองทัพของซาอูลด้วย เพราะว่าบริเวณที่สองทัพประจันหน้ากันอยู่มันก็ใกล้ๆบ้านของเขาที่เบธเลเฮม และในวันนั้นก็เจสซีจัดข้าวปลาอาหารให้ดาวิดเอาไปส่งพี่ๆสามคนในกองทัพ มันเป็นการที่พระเจ้ากำลังจัดฉากและเปิดโอกาสใหญ่ให้ดาวิดในการก้าวไปสู่ความสำเร็จระดับสูงนะครับ เมื่อดาวิดมาถึงกองทัพเอาอาหารไปให้พี่ๆ เขาก็ได้ยินเจ้ายักษ์ชาวฟิลิสเตียร้องท้าทาย เย้ยหยัน แต่ทหารอิสราเอลก็นิ่งเงียบด้วยความหวาดกลัว ดาวิดก็เที่ยวเดินถามคนนั้นคนนี้ ถึงที่มาที่ไป ก็มีทหารหลายคนบอกว่า ถ้าใคร ฆ่าเจ้ายักษ์นี่ได้ กษัตริย์ซาอูลก็จะประทานทรัพย์สินให้มากมาย พร้อมกับยกธิดากษัตริย์ให้เป็นภรรยาด้วย ก็คือได้เป็นลูกเขยของกษัตริย์นั่นแหละครับ ดาวิด ก็รู้สึกโกรธและไม่พอใจเจ้ายักษ์โกลิอัทมากที่มาร้องด่าอิสราเอลติดๆกันหลายๆวัน ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบหกดาวิดกล่าวว่า ชาวฟิลิสเตียที่ไม่ได้เข้าสุนัตคนนี้เป็นใครกันหนอ บังอาจมาร้องท้าทายเยาะเย้ยกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าพี่ชายของดาวิดที่ชื่อเอลีอับ ก็แทนที่จะสนับสนุนน้องชายแต่กลับโกรธแล้วก็ไม่พอใจดาวิด ก็มาร้องด่าน้องชายทำนองว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ทำไมทิ้งฝูงแกะไม่กี่ตัว แล้วมาจุ้นจ้านอยู่ในกองทัพ เจ้ามันคนชอบคุยโวโอ้อวด ข้ารู้จักใจชั่วของเจ้าดี เจ้าก็แค่นึกอยากจะมาดูเขาสู้รบกันละสิ แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ดาวิดก็ทำเป็นหูทวนลมไม่สนใจนะครับ เขาไม่กลัวพี่ชายจะมาพูดเสียดสีดูถูกอะไร เขาก็ยังคงเดินถามคนนั้นคนนี้ไปทั่วกองทัพ จนมีคนเอาเรื่องดาวิดไปกราบทูลต่อกษัตริย์ซาอูล กษัตริย์จึงเรียกตัวดาวิดไปเข้าเฝ้า เอาละครับถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ข้อแรก ทำไมดาวิดโกรธไม่พอใจเจ้ายักษ์ฟิลิสเตีย ที่มาร้องด่า ร้องท้าเย้ยหยันกองทัพอิสราเอล ตรงนี้สะท้อนถึงลักษณะของจิตใจภายใน ดาวิดแบบไหนอย่างไรครับ ข้อสอง ทำไมพี่ชายของดาวิดจึงโกรธและไม่พอใจดาวิด ที่มาจุนจ้านในกองทัพและพูดเสียดสีดูถูกดาวิด มันสะท้อนถึงลักษณะจิตใจภายในของ พี่ชายดาวิดที่ชื่อเอลีอับอย่างไร ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ติ๊กตอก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  ปิ๊ง เอาละครับ ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไรก็จดไว้ในสมุดเฝ้าเดี่ยวแล้วก็เอามาแชร์ในกลุ่มเซลล์ออนไลน์ของผมได้นะครับ สำหรับผมเลม่าที่ได้รับคือ ประเด็นแรก ดาวิดโกรธและไม่พอใจเจ้ายักษ์โกลิอัท ก็เพราะ ข้อแรกเขารักพระเจ้าครับ เขาจึงไม่พอใจที่มีคนมาร้องด่าเย้ยหยันพระเจ้าแห่งอิสราเอล เขาร้อนตัวแทนพระเจ้า คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับถ้ามีใครมาร้องด่าดูถูกเย้ยหยัน พี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรของคุณ คุณเคยรู้สึกโกรธและไม่พอใจแทนพระเจ้าไหมครับ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า คุณก็จะรู้สึกโกรธและไม่พอใจแบบเดียวกับดาวิดครับ ซึ่งได้มาเห็นคนมาเย้ยหยันพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ นี่แหละครับ เป็นลักษณะจิตใจภายในของผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน คุณรู้ไหมครับว่า พระเจ้าไม่ชอบคนที่อุ่นๆ ไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็น ดังที่เขียนไว้ในหนังสือวิวรณ์ บทที่สามข้อสิบห้าถึงสิบหก ที่พระเจ้ากล่าวว่าเราจะคายเจ้าออกมา เพราะเจ้าไม่ร้อนไม่เย็น เจ้าเป็นเพียงแต่อุ่นๆ ดังนั้นการมาเป็นคริสเตียนไม่ใช่เป็นการแค่เปลี่ยนศาสนาหนึ่งมาเป็นอีกศาสนาหนึ่งนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นลูกของมารมาเป็นลูกของพระเจ้า และในฐานะลูกก็ต้องมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพ่อที่เป็นพระบิดา สนิทสนมถึงขั้นรักและศรัทธาในพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจนั่นเองล่ะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนมาร้องด่าดูถูกเยาะเย้ยพ่อของคุณ คุณจะรู้สึกเฉยๆ ไม่ร้อนไม่เย็น ไม่ร้อนไม่หนาวอุ่นๆไหมครับ คุณคงจะต้องทำอะไรบางอย่างจริงไหมครับ เพราะคุณรักพ่อของคุณ ดังนั้น การที่คุณจะประสบความสำเร็จสูงตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ คุณก็ต้องเริ่มต้นจากการรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจก่อน แล้วพระองค์จึงจะทรงนำคุณก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จระดับสูงได้ แต่ถ้าคุณรักพระเจ้าแบบครึ่งๆกลางๆ ไม่สุดจิตสุดใจ เหมือนรักพ่อที่เป็นมนุษย์ของคุณ แม้พระเจ้าจะส่งโอกาสดีๆมาให้ คุณก็จะไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นได้ แล้วคุณก็ย่ำอยู่กับที่ไปตลอดชีวิตนั่นแหละครับ เอาละครับ ประเด็นใคร่ครวญข้อสองก็คือ พี่ชายของดาวิดที่ชื่อเอลีอับ เขามีลักษณะจิตใจภายในอย่างไร เราจะเห็นว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในกองทัพด้วยความหวาดกลัว พอเห็นดาวิดพูดด่าเจ้ายักษ์โกลิอัทกับทหารหลายๆคน เขาก็โกรธไม่พอใจ เขาโกรธไม่พอใจดาวิดเพราะอะไรครับ จากคำพูดของเขาที่ต่อว่าดาวิดทำนองว่า เจ้าทิ้งฝูงแกะไม่กี่ตัวมาจุนจ้านอะไรที่นี่ คำพูดแบบนี้คือเขาต้องการด้อยค่าดาวิดนะครับ ดูถูกดาวิดต่อหน้าผู้คนว่า ดาวิดก็เป็นแค่เด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็ไม่ใช่ฝูงแกะมากมาย แค่แกะไม่กี่ตัว แล้วเขาก็พูดด้อยค่าดาวิดอีกว่า เจ้ามันคนขี้โม้คุยโวโอ้อวด แค่อยากมาดูเขาสู้รบกันละสิ ตรงนี้สะท้อนถึงจิตใจภายในของพี่ชายดาวิด ที่เขารู้สึกอับอายนะครับ เขาอับอายที่มีน้องชายกล้าหาญมากกว่าเขา เขาเป็นทหารแท้ๆแต่กลับหวาดกลัวศัตรู เอาแต่ซ่อนอยู่ในกองทัพ เมื่อเห็นน้องชายกล้าพูดด่าว่าเจ้ายักษ์โกลิอัท เขาจึงต้องพูดด้อยค่าดาวิด เพื่อเขาจะได้ไม่รู้สึกละอายใจที่ขาดความกล้าหาญเหมือนน้องชาย คุณเคยเห็นคนแบบนี้ไหมครับ คนที่ขี้กลัวต่างๆนานา พอเห็นน้องๆกล้าหาญกว่า ก็ไม่พอใจ นี่แหละครับ เอลีอัด พี่ชายของดาวิด ที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะเขาไม่ได้ติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้าเหมือนดาวิด เขาจึงไม่ได้รู้สึกรักพระเจ้า ไม่ได้ศรัทธาในพระเจ้า และไม่เจ็บแค้นแทนพระเจ้า ทั้งๆที่เขาก็เป็นชาวยิวเข้าสุนัตแล้ว เขาก็เป็นเหมือนทหารในกองทัพชาวยิว ซึ่งเป็นกองทัพของพระเจ้า แต่กลับไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และยิ่งใหญ่กว่าเจ้ายักษ์ฟิลิสเตียคนนี้ แทนที่พวกเขาจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้า แต่กลับไปยกย่องสรรเสริญปัญหา คุณคุ้นไหมครับ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ พี่น้องที่รักสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็มักมีนิสัยแบบเอลีอัดพี่ชายดาวิด พอมีอุปสรรคปัญหาใหญ่โตเข้ามาในชีวิต ผมก็มักจะยกย่องสรรเสริญ ความยิ่งใหญ่ของปัญหาอย่างไม่รู้ตัว จนหลงลืมไปว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตผม นี่คือลักษณะของคนที่ยังมีความรักและศรัทธาในพระเจ้าน้อยนะครับ จึงมองเห็นปัญหายิ่งใหญ่กว่าพระเจ้า คุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเสมอ จนเป็นนิสัย ปัญหาที่ดูใหญ่โตของคุณก็จะหดเล็กลง และถ้าคุณเอาแต่สรรเสริญปัญหา พระเจ้าในใจคุณก็จะหดเล็กลง และคุณก็จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เคร่งเครียด หดหู่ ท้อแท้ซึมเศร้าอยากตายนะครับ ดังนั้นขอหนุนใจให้มันที่จะสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจนเป็นนิสัยนะครับ แทนสรรเสริญปัญหา เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกัน ให้คุณทบทวนตัวเองและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณเป็นคริสเตียนแบบไหน แบบดาวิดหรือแบบเอลีอับพี่ชายของดาวิด คุณมักจะสรรเสริญพระเจ้า หรือมักจะสรรเสริญปัญหา ให้คุณพิมพ์เลขหนึ่งหรือสองหรือสามลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคุณเป็นแบบดาวิด คุณไม่หวาดกลัวอุปสรรคปัญหาใหญ่โต ไม่ว่าจะใหญ่โตเพียงใด คุณก็ มีสันติสุขเสมอ คุณรักพระเจ้าและมีศรัทธาในพระเจ้าเต็มเปี่ยม คุณมักจะสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แทนที่จะสรรเสริญปัญหา ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้พิมพ์เลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขสอง ถ้าคุณเป็นคนแบบเอลีอับ พี่ชายของดาวิด คุณมักจะหวาดกลัววิตกกังวลกับปัญหา แม้ปัญหาเล็กๆ คุณก็มักจะรู้สึกใหญ่โตมาก และคุณก็มักจะหลงลืมไปว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และกำลังสถิตอยู่กับคุณ คุณมักจะสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของปัญหา มากกว่าสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลขสองครับ พิมพ์เลขสาม ถ้าคุณไม่กลัว อุปสรรคปัญหาใหญ่โตแล้ว เพราะเชื่อวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และเชื่อวางใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่และสถิตอยู่กับคุณ แต่ว่า ก็ยังมีบางครั้ง เมื่อคุณเจอปัญหาใหญ่โตเข้ามากระทบ คุณก็ยังหวาดกลัววิตกกังวลเคร่งเครียด กับความใหญ่โตของปัญหานั้น เอาละครับ พรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ มาดูกันต่อไปว่าดาวิดทำอะไรต่อไป และพระเจ้าทำอะไร แล้วผลลัพธ์ของการศึกครั้งนี้ออกมาอย่างไร และมันก็จะทำให้คุณรู้ว่า คุณจะต้องเป็นคริสเตียนแบบไหนอย่างไร จึงมีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จสูง ในชีวิตของคุณได้ตามน้ำพระทัยพระเจ้า กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ